สบายดีสบายดีกะกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขสุขคนเนาะโดยบ่ว่าจะเป็น FC จากฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเนาะโดยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพลอย Channel อีกแล้วมื้อนี้ก็มาพบมาพ้ออยู่กับช่อง YouTube น้องพลอย Channel คือเก่าคือเดิมเนาะมื้อนี้น้องพลอยก็ได้เดินทางมาทางบ้านขอนแต้เนาะมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาหาทางสาวไหมเนาะพ่อพี่น้องคือหลายๆคนก็สิน่ารู้จักเพิ่นดีอยู่หรอกเนาะเพราะว่าน้องพลอยก็เคยมาถ่ายทำเพิ่นหลายเทื่อแล้วเนาะ มื้อนี้ก็แต่ว่าก็บ่ได้มาถ่ายทำเพิ่นก็เป็นเวลาลุ้นนานแฮงแล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้โอกาสมาเยี่ยมยามทักทายสบายดีเพิ่นเนาะมื้อนี้เราก็สิมาถามเพิ่นว่าแนวใดเนาะเปิดใจบ่คือว่ายังบ่เปิดหรือว่าบ่เปิดใจคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะโดยก็เพิ่นก็สิเป็นแนวใดเนาะเพราะว่าเราก็บ่ได้มาโดนนานแล้วเนาะก็สิได้มาสอบถามเรื่องของหัวใจเพิ่นนํเนาะโดยว่าเป็นแนวใดมีคนจับคนจองบ่คือหรือว่าสิเปิดใจเนาะ ดูสิเป็นแนวใดเฮาก็ไปเบิ่งไปส้มนํกันเลยเนาะก่อนสิไปเบิ่งไปส้มก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องพลอยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพลอยคลิปต่อๆไปเนาะดูสิเป็นแนวใดเฮาก็เข้าไปติดตามรับชมเข้าไปทักทายสบายดีเพิ่นนํกันเลยเนาะไปพี่น้องเนาะ
โดย
โดยสบายด
โดยสบาย
สบายด
โ
ี
ี
อ้ยสบายดี
สบาย
โดย
สบายดีน้องน้ำพลน้ำ
โดยสบายดีน้องพล
ลูกไหมลูก
สบายดีน้องน้ำพล
เพิ่นง่อยได้โทรศัพท์
จะได้โทรศัพท์บ่นะ
เอ อ
แม่น
ได้โทรศัพท์
มีว่าโทรศัพท์นะน้องพล
โทรศัพท์เก่าเพิ่นน่ะ
โอ
เบิ่งการ์ตูนเบิ่งหยังนั่นแหละ
้ โดยโดยบนการ์ตูน
โดย
แม่น
เบิ่งการ์ตูนบ่นะฮะ
อ่า
เสียแสงตาได้เบิ่งการ์ตูนหลายนะ
ปีนี้บ่ได้นอนหน้าปีนี้
บ่มีเงิน
โอ้เข้ามาบ้าน
แม่น
อืมโดยโดย
แต่แล้วเขาได้น้ำกำลังมาหาสาวใหม่เป็นครั้งแรกนี่เนาะ
แม่น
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 คืออยู่
ไปไปตั้งแต่เพิ่นยัง
ก็บ่ได้มา
แม่น
บ่ทันได้เข้าเนาะ
นานแล้วสมัยเนาะ
แม่น
แม่น
ก็บ่ได้มาอีกเลย
แต่เข้าไปถ่ายแต่อยู่หน้าขึ้นนี่คืออยู่เพื่อนขึ้นมานี่เนาะ
มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาหาเนาะ
แม่น
โดย
ก็เห็นย่านว่าผัวว่ามีอ่าคนจับจองไปเลี้ยงแล้วก็เลยบ่ได้แวะมาเยี่ยมยาม
โดย
มีฟ้าอยู่ในเรือน
โดย
นะคือน้ำได้ได้ยัง
สบายดีอยู่หรอวะสมัย
แม่น
สบายดีหรอกเนาะ
แม่น
บ่ได้ไปเฮ็ดหยังบ่เดี๋ยวนี้นะ
ไปเข้าไปขายหมูช่อยป้า
โอ้
เจ้า
โอ้
ปีบ่ได้
หาโม
เห็นคลิปขายบางโมนี่เป็นน้องโมของป้าบ่
ลงเงินค่ะปี ปีใหม่ แม่น
อ๋อไปจ้างบ่คือว่าไปซอยเพิ่นซื้อ
เพิ่นให้มื้อมา50
โอ
อ๋อ้
บ่ได้เลือกซื้อขนม
โดยโดยโดย
บ่ได้ให้น้องน้ำฝนซื้อข้าวต้มขนมเนาะเงินหาที่
สาวไหมนี่งามขึ้นบ่คนน้องคนนั้น
งาม
แม่น
แปลกหูแปลกตาเนาะ
โดย
น้ำขึ้นกว่าแต่ก่อนเนาะ
แม่น
ยังออกมวยๆแล้วหนึ่ง
โดย
เรียกว่าเป็นแบบตอนนั้นเราไปช่วงเวียกบ่เนาะ
แม่น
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 ช่วงนี้ขึ้นสบายเลยเนาะ
แม่นแม่น
เลี้ยงงัว
ช่วง
ช่วง
เลี้ยงหยังเนาะ
บ่ได้เฮ็ด
นี้
ช่วงนั้นเนาะ
เวียกหยัง
แม่น
แม่น
เพราะว่าช่วงนั้นก็บ่ได้อยู่ซื่อๆเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังให้งัว
อยู่ไร่อยู่นาเนาะ
แม่น
อืม
เดี๋ยวนี้ก็เพิ่นวางเวียกแล้วเนาะ
แต่ก่อนที่จะมานี่ก็โอ้ยมาหาหลายรอบแล้ว แต่ก็บ่เจอ
โอ
แม่น
้ มาหลายเทื่ออยู่เนาะ
โดย
โดยมาวันก่อนก็ไปบุญมาวันก่อนก็ไปเฮือน
แม่น
อ่า ดอง
อื
ค่อยพ้อเพิ่นจักเทื่อเนาะ
ม
บ่ค่อยพ้อ
ไปไปเอาโทรศัพท์มาแล้วไหม
มาครั้งแรกก็รีบไปหาหน่อไม้
เออ
เอา นี่อันนี้ก็รอบเป็นรอบที่สี่มาเจาะเพิ่น
จึงได้เจอนี่ติ
จึงได้จึงได้เจอ
โดย
อื
บ่ค่อยเจอเพิ่นหรอก
ม
ที่ว่าเงียบๆไปนี่ก็บ่แม่นว่าบ่มาได้มาคือกัน
แต่บ่เจอเนาะ
มาเจาะบ่อยู่เนาะ
แม่นบ่จอ
มาจอบอยู่แต่ว่าบ่เจอ
จอบเรื่อย
ก็บ่แม่นว่าเงียบหายไปเลย
โดย เป็นจังไดทำไม อ่า จิตใจเปิดใจแล้วบ่
แม่น
โอ้เปิดใจแล้วตอนนี้นะ
แม่น
อื
หนุ่มๆที่เคยรอคอยคือ
ม โดย
คือ
เห็นก็คือ
โดยโดย
สิฮู้แหล้วเนาะ
สิดีใจเนาะ
แม่น
วันนี้ทำไมเพิ่นเปิดใจเนาะ
เออ
หนุ่มๆที่เคยรอคอยเพิ่นมาตั้งแต่ช่วงยามหน้าเนาะ
เปิดใจให้พี่น้องเลย
แม่น
โดย
โดย
อยู่คือ FC บ่เสิร์ชก็มีหลายท่านถามข่าวคราวเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
แม่น
เออไปถ่ายสมัยอีกแด่ไปอัปเดตให้อีกแด่เพิ่นว่าเป็นแนวใด
โดย
โดย
เพิ่นมีคนคุยแล้วบ่เด้วะถือว่ามื้อนี้มีโอกาสดีก็พร้อมด้วยทีมงานก็เลยมาพี่
แม่น
โดย
น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โดย
เดี๋ยวสิได้ให้ FC รับผู้รับทราบไปพร้อมๆกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
คือทางสมัยนี้ตอนนี้นี่คนคุยนี่มีแล้วบ่ยังบ่มีเนาะ
โอ้ยังบ่มีคนคุย
คือแบบตอนนี้ก็หัวเรื่องหัวใจนี่ก็คือยังว่าง
แม่น
ยังว่างอยู่เนาะ
แล้วก็เปิดใจ พร้อมที่สิเปิดใจเนาะแต่
อื
โดย
ว่า
ม
ที่ทีมงานเราเคยมาถ่ายแต่ก่อนนี่ก็คือเพิ่นนี่
เป็นยังบ่เปิดเนาะ
บ่เปิดเนาะ
แม่น
แต่
ใช่
แม่น
ว่าตอนนี้คือเพิ่นก็คือสิพร้อมแน่แล้วล่ะเนาะ
เพราะว่า แม่น น้องน้ำฝนก็ยังน้อยตอนนั้นเนาะ
แม่นแม่น
แม่น
ตอนนี้ขึ้นกับพร้อมที่เปิดใจหาคนคุยเนาะหรือว่าคนทัก
นี่ก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วคือว่าแล้วก็อาจสิเอ่อสะสางที่ภารกิจของเพิ่นแล้วแหละเนาะ
แม่น
เพิ่นก็เลยมาเปิดใจวันนี้พ่อพี่น้องเลยเนาะ
โดย
โดยคือสิสะดวกแน่แหละเนาะ
โดย
โดย
ตอนนั้นเพิ่นอาจสิคับแคบอยู่ตอนนั้นลูกก็ยังน้อยว่าซั่นซะก็เลยยังบ่ทันได้พร้อมที่ว่าเปิดใจเนาะ
คือว่าภาระ
แม่น
ก็ยังยากหลายเนาะ
แม่น
หนุ่มๆยังมาเด่นก็มาเด่นได้สบายบัดนี้เนาะอยู่บ้านขึ้นกับทางก็มาก็ง่ายๆเนาะใกล้ทางดำ
แม่น แม่น
ฮอดทางบ้านแล้วก็แวะเข้าแล้วก็แม่นเฮือนเพิ่นโลดเนาะ
เลยเนาะ ดูถ้าหนุ่มๆสิมาเด่นนำ
คือมีหนุ่มโสดหนุ่มหยังแถวบ้านเฮานี่บ่มีบ่เนาะมาลิ้นมาลมบ่มีเนาะ
แม่น
โดย
บางเทื่ออาจมีก็แบบบ่ถูกใจแน่เนาะ
เข้าไปใช้เบิดเนาะ
ต้องคุยไปก่อน
อื
โดย
ม อันนี้ขออนุญาตนำคือผ่านจากการถ่ายคลิปหลายๆช่องมาถ่ายนี่ครับถ้ามี FC ทั้งช่องใดมาลบมาคุยบ่ซั่นเนาะ
บ่มีโทรศัพท์
โอ
ฮะ
บ่มีโทรศัพท์
้
โอ
โทรศัพท์ยังบ่
โอ้โทรศัพท์
้
มีเนาะ
ยังบ่มี
บ่มีโทรศัพท์
โดย
โดยอันนี้ก็น่าสิเป็นสาเหตุหลักเลยเนาะ
โดยโดย
ที่ว่าบ่มีคนมาโอ้มาลมแต่คันคือเพิ่นมีโทรศัพท์นี่ก็คือสิมีอยู่
แม่น
โดย
คือว่าตอนนี้โทรศัพท์ใช้นี่บ่มีคือว่า
แต่ถ่ายครั้งแรกเลย
โอ้ตั้งแต่พูด
แม่น
แต่แล้วก็แตกแล้วก็บ่มีเลย
เพเพแล้วก็บ่ได้ซื้อใหม่เลยเนาะ
เพราะว่าน่ะคือ
คือว่าตอนปัจจุบันนี้นี่บ่มีโทรศัพท์ใช้เนาะน้องเนาะ
แม่น
นี่ก็สิเป็นสาเหตุหลักๆเลยเนาะที่บ่มีคนมาโอบมาลมบ่มันบ่แม่นว่าบ่มีเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่มีโทรศัพท์มันเลยบ่มี
ก็สื่อสารกันบ่ได้เนาะ
แม่น
สื่อสารกันยากขึ้นเนาะ
แม่น
แม่นแบบการสื่อสารเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่มีโอมีลมส่วนใหญ่สิเป็นจากฝั่งไทยเนาะ
แม่นแม่น โดยโดยโดย
ถ้าอยากลมค่ะอยากจริงใจใจเกินร้อยก็มาหาเพิ่นก็ได้เนาะอยู่บ้านนี่เนาะบ้านขอนแต้เนาะสมัยเนาะ
แม่นตอนนี้ก็มาสะดวกสบายพ่อพี่น้องบ่
คัน
แม่น
โดย
มีขี้ตมขี้โคลนเลยมื้อนี้
โดย
มีแต่ขี้ฝุ่น
แม่น มีแต่
มีแต่กี่พุ่นบ่ขี้ตมบ่มีกี่พุ่น
แต่ขี้ฝุ่นก็สิบ่
แม่น
กี่พุ่นเพิ่มเนาะ
ค่อยมีปานใดพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่นขี้ฝุ่นก็บ่ค่อยมีปานใดเนาะ
เพราะว่าเฮือนของน้องเพิ่นก็ติด
แม่น
ถนนดำอยู่เนาะ
แม่น
ก็มีก็เป็นบางท้องถิ่นเนาะของน้องคนหน้าเนาะ
แม่น
โดย
โดย
บางคือบ้านของน้องไม้ก็ขี้ฝุ่นบ่มีดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นติดเส้นทางใหญ่
บ่มีปานใดเนาะ แม่น
ไปมาก็ค่อนข้างสะดวกคือว่า
บรรยากาศก็ดีดีเนาะ
โดยเว้าเรื่องขี้ฝุ่นนี่ก็สิบ่สู้บ้านโคกเนาะ
แหละ
แต่ว่าทาง FC อ่าหลายๆท่านที่อยากจะมาเยี่ยมยามถามเพิ่นเนาะ
โดย
ก็มาได้คือสิมาง่ายอยู่ดอกเบิ่งเนาะ
แม่น
โดย
อืมบ่ขัดข้องหยังปานใดดอกบ้านช่องเพิ่นก็มาง่ายพ่อพี่น้องเอ้ย
สาวใหม่ก็ยินดีต้อนรับเพิ่นอยู่บ่ถ้าเพิ่นมา
แม่น
รับเนาะ
โดย
ถ้ามี FC จากมาลิดมาเที่ยวเฮือนก็
แม่น
แม่น
มาได้เนาะเนาะเนาะ
โดย
อันนี้ขออนุญาตถามถามไว้เนาะ
โดย
โดย
ทีมงานเฮาถ้าว่ามี
โดย
FC ท่านใดท่านหนึ่งคุยสนใจอยากได้น้องไปอยู่ทางฝุ่นทางพุ่นนี่ก็ไปได้บ่เนาะ
น้องสิไปบ่ได้บ่มีไผอยู่นำน้อง
โอ
โอ้ไปบ่
้
โดย
ได้เนาะ
แม่น
ถ้าแบบไปไปมามานี่
โดย
ได้
ได้
อ๋อเดียวกลับไปกลับมา
แม่น
โดยแต่คันไปแบบไปไปแบบยามไปก็ไปไปกลับเนาะ
ไปเลยแบบนี้ก็บ่ได้เนาะ
แม่น
แต่คันว่าให้เราไปอยู่พุ่นเลยอันนี้ก็สิบ่ได้
แบบไปอยู่ถาวรนี่ก็บ่ได้
แม่น
แต่คันแบบไปแบบไปกลับแบบไปไปมามาไปทางนั้นแน่อยู่ทางนี้แน่ก็คือสิได้เนาะนั่นน่ะ
แม่น
อยู่พุ่นแดอยู่พี่แดเนาะ
โดย
โดย
หมายความว่าน้องก็คือเสาหลักครอบครัว
แม่น
โอ้ที่ว่าปะเอ้ยพี่อยู่บ่เดียวนั่นก็บ่ได้
แม่น
โอ้โดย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 
น้องยังบ่มีครอบครัวว่าสมัย
น้องชายยังบ่มี
นอกจาก
อันนี้ก็เขาอยู่ปีเดียวเขาก็เมือแล้ว
โดย
โอ้เมื่อพุ่น
แม่น
โอ้คือน้องสาวของน้องนี่ก็มีครอบครัวแต่ว่าเพิ่นยังสิแต่งมือเฮือน
อืม น้องสาว
แม่น
โดย
แบบอยู่ปีที่ปีหนึ่งสัญญากันแบบนั้นบ่หรือแบบใดหรือว่าทางคุณยังบ่ทันพร้อม
แบบว่าคันว่ามีเงินก็ขอแล้วก็แต่งเลยแต่เขาบ่มีทางเขา
โอ้โดยโดย
ทางผู้ชายบ่มีบ่มีครอบครัว
โอ้ยถ้าแต่งแล้วก็เอาไปได้
แม่น
อืม
ก็ขอให้ซื่อแต่ยังเมื่อบ่ได้
แบบว่าเอาครั้งแรกมันเขาให้สู้ก่อนแหละถ้าได้ปีหนึ่งแล้วแม่น
เคยสู้ก่อนเนาะ
โดยโดยปีต่อไปจำเป็นต้องเอาไปเนาะต้อง
โอ้
แม่น
โดย
แต่งมือเฮือนเนาะ
หาน้องมือเฮือนในสมัยก็อยู่กับไผบัดนี้นะ
อยู่กับน้องชาย
ยังมีน้องชายอยู่เนาะ
โอ้
แม่น
ในที่เราไปบ่ได้เนาะเพราะว่าในเฮือนน่ะก็มีแต่เราน่ะเนาะ
อืม
เราก็เป็นเอื้อย
แม่น
เป็นอีกสาเหตุ
หมู่เนาะ
สมควรอยู่
หนึ่งที่ที่ปะบ่ได้
โดย
แม่น
โอ้โดยโดยโดยพี่น้องเลยเนาะ
อ่ามีสาเหตุแล้วแหละเนาะ
แม่น
อืม เป็นได้จากข้าวน้ำซ้ำปลาเป็นนี้ได้หลายบ่สมัย
อืมได้หลายอยู่
โอ
อืม
้
เฮ็ดนาสองทุ่งมันร้อยหนึ่ง
โอ้
ถือว่าได้ดา
น้าสองตัว
โอเคอยู่
อยู่เนาะ
แม่น
มัน
โดยโดยโดยก็คือน้องเพิ่นสร้างครอบครัวดนแล้วบ่ซะ
หาก็สร้างนี่แหละมาสิอยู่นำกัน
อืม
อ่าก็มาอยู่นำกันเนาะ
แม่น
ถือว่าฝากสู้เนาะ
แม่น
โอ้โดยโดยแบบหลังจากที่ต้องพูดพร้อมแล้วก็แต่งเมื่อ
แม่น
ก็สิได้อยู่ร่วมกันกับสองพี่น้องบัดนี้
แม่น
โอ
ส้องคนนั่นแหละ
โดยโดยโดย
มึงรับรับว่ามีหยังเนาะสิมี
นั่นน้องเคยเจ้าน่ะเนาะ
อยู่บ้านโคกน้อย
บ้านโคกน้อยเนาะ
บ้านโคกน้อย
โดยจากใกล้บ้านสสาวาสนั่นเองเนาะ
แม่น
แม่น
บ้านทีมงานเรา
ก็แบบคนละภาคห้วยเนาะ
แล้วก็ขออนุญาตถามสมัยเนาะอันหนุ่มๆถ้าสมมติว่าหนุ่มๆอยากมาล่มนี่หับอายุเพิ่นได้ซำใดลงมาเนาะ
โอ้บ่อยากได้แล้วข่าวบ่ข่าว
จำได้ก็เราคุยไปก่อนเนาะเขา
โอ
โดย
คุยไปก่อน
สิรับเราบ่หรือบ่รับแม่นบ่
้
โดย
เราต้องมีลูกเราแม่นบ่
โดย
โดย
เราต้องคุยไปก่อน
โดย
อืมต้องคุยไปก่อนต้องลมไปก่อน
แม่นแม่น
คุยให้เข้าใจกันเนาะ
แม่น
ต้องหับลูกพร้อมหับแม่กันเนาะ
แม่นคือสิฮักก็
แม่น
โอ
ฮักแต่เราบ่ได้เนาะฮักเราก็ต้องฮัก้ลูกเรานำ
แม่น แม่น
ต้องเอาลูกอันเป็นรักได้แหละเนาะเพราะว่าถ้ามีจะมีปัญหาตามรังถ้าสมมติว่านั่นเนาะ
โดยโดยโดย
แม่น
ต้องเข้าใจกันโอ้ร่วมกันจนเข้าใจกันเพิ่นได้เนาะ
แม่น
แม่น
คือ
แต่เก่าหั้นบ่ค่อยอยู่เรือนดอกมีแต่ลงอยู่พู้น
โดย
ขายช่วยเพิ่น
ช่วย
หดหมากโมง
โดย
โอ
ช่วยพอ้ได้ลูกซื้อขนม
โดย
โอ้ตะกี้นี่น้องนี่ไปขายมะม่วงน้ำน้ำพี่น้อง
น้องป้าเขาอือ
โอ้น้ำป้า
ลูกเอื้อยลูกน้องแบบนี้เด้เขาก็เลย
แต่ว่าเพิ่นให้เป็นเป็นรายวัน
แม่แม่นเพิ่นให้แต่ละมื้อมื้อละ50
โอ
โดย้
เพิ่นให้มื้อละห้าสิบ
ห้าสิบพันนี่ก็บ่ฮอดร้อยบาทเนาะ
ก็พอได้ใช้แต่ละมื้อเนาะ
แม่น
ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณประมาณแปดสิบบาทเนาะ
แม่น
โอ้ยบ่ฮอดร้อยเนาะ
มื้อหนึ่งเนาะ
โอ้คือว่าตอนนี้มะม่วงที่ขายผ่านมานี่เบิดแล้ว
บ่ได้ลงไปเขาเอามาใหม่แล้วซื้อมาขายต่อเด้
อ๋อเพิ่นซื้อ
ร้านนั้น
โอ้เพิ่น
มาขายต่อ
เด้ในร้านอยู่นี่
โดยโดยเห็นอยู่
แต่เพิ่นก็ปลูกบ่ปลูกต่อพร้อมแล้วก็ซื้อต่อ
เพิ่นก็ปลูกปลูก พันกว่านี่แหละเพิ่นปลูก
อ๋อ
โดย
กำลังเริ่มเป็นหมาก
คือว่าปลูกพร้อมซื้อมาขายพร้อม
แม่นแม่น
โดย
อืมโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยก็เห็นเห็นน้องไม้เพิ่นไทยหลายๆเทื่ออยู่ดอกเนาะ
โดย
แม่น
โดย
แต่หากทีมงานชุมเฮาก็บ่ก็บ่ทันได้มีเวลาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็
แม่น
โดย
ลางเทื่อมื้อที่ทีมงานเรามาก็เพิ่นบ่อยู่เนาะ
บ่ได้มาหาน้องเพิ่น แม่นบาง
โดย
ลางเทื่อมื้อใดที่เราบ่มาเพิ่นก็ขายหมกโมแบบซี้ก็เลยบ่
เทื่อมาก็บ่เห็นน้องเพิ่น
โดย
เจอกันบ่พ้อกัน
แม่น
โดย
แต่ว่ามามื้อนี้ก็พ้อเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น ก็ได้
ก็แต่มาแต่หน้าสมัยก็ยังไม่ได้ไปออกไปหน้าไปเบิ่งหน้าเบิ่งหยังเนาะ
บ่บ่ได้เคยออกเลย แต่เมื่อนอนบ้านน่ะบ่ได้ไป
อืม
คือว่าแหล้วเนาะไปนาก็เพื่อฮอดเนาะนาไกลคันคือไปยามฝนนี่แฮ่งยาก
คือคือปีผ่านมานี่นอนนาบ่พี่น้องคือช่วงแรกนี่
บ่บ่ได้เคยนอนมีแต่นอนบ้านบ่มีไผอยู่เรือน
โอ้นอนแต่นอนแต่ยามนา
แม่น
ถ้าตกแรกนะก็มานอนนี่ด้วยเนาะ
นอนนาเกี่ยวข้าวคันนี้แล้วก็เข้ามาเนาะ
แม่น
สิว่าง่ายๆก็ยามเวียกก็อยู่นาคันยามแล้งก็เข้ามาอยู่บ้าน
แม่นเจ้าสินอนนาเพิ่นเวียกอยู่บ้านนี่เด้
แม่น
บ่มีเราบ่มีพ่อมีแม่เด้มันยาก
ดู
ต้องเบิ่งเองเนาะดูแลเองเบิด
แม่นคันเรามีแม่เออแม่เราเบิ่งแม่เรานอน
ดู
มันยากอยู่
ก็จะมีเวียกบ้านการเมืองก็เราต้องได้ไปเองเนาะ
แม่
เพื่อบุญจินกินทานเนาะใช่
แม่
โอ้โดยโดยโดย
แล้ว เพิ่นก็ซ้ำเป็นชาวรักครอบครัวแบบให้ให้น้องเป็นนั้นโฮมโพโฮมไซให้น้องหั่นแหละเนาะเพิ่นก็
แม่
อืม
ผู้หนึ่งที่เพิ่นรับผิดชอบน้องของเพิ่น
แม่นคือเพิ่นก็เป็นแม่ผู้ที่สองหั้นล่ะเนาะ
ลูกของเพิ่น แม่น
ต้องดูแลน้อง
ก็คือปัจจุบันนี้เราหาไปได้ทางรายได้เรานี่
หาเงินหาคำนี่บ่
แม่น
แม่น
บ่มีนี่แหละบางเทื่อก็หาแบบนี้แหละพอได้ซื้อของนอกของนอกกิน
โอ้
นี่ก็ไปขายบางโม่นี่แหละเนาะ
แม่น
อยู่ช่วงวังใดนี่ก็ต้องไปรับจ้างนำป้า
แม่น
อืมถือว่าเพิ่นให้วันละ50
แม่น
อืมโดยโดยคือช่วงนี้บ่ได้ไปแล้วก็บ่มีรายได้เลยเนาะ
แม่นอยู่
โอ้โดยโดยโดยอ่ะคือน้องเพิ่นนี่คือเพิ่นสร้างครอบครัวใหม่ผ่านมาเพิ่นเคยไปหาเงินทางฝั่งไทยบ่คือว่าใด
บ่เคยไป ไปบ่ได้เมารถ
โอ
เมารถ
คนบ่แข็งแรง
้
โอ
โดย้
มีแต่อยู่บ้าน
ที่อยู่บ้านน้องน้องอันผู้หญิงนี่บ่
แม่น
โอ้ไปหา
อืม
เมารถ
ที่ว่าเพิ่นคบกับแฟนเพิ่นนี่ก็เพิ่นก็รู้จักกันในบ้านนี้เนาะ
ขนาด คนบ้านโคก
โอ
คนโคกนี่เพิ่นรู้จักกันได้จังไดเนาะ
้
จากในเฟซใน LINE
โอ
เขาเล่นโทรศัพท์เด้
้
โดยก็ได้นัดเจอกันเนาะ
แม่น
รู้จักน้องเฟซเนาะ
แม่น
อยู่น้องไม้เป็นนำบ่มีโทรศัพท์นี่บ่จึงบ่มีคนคุยนี่เนาะ
เคยยังโสดอยู่หัวใจยังว่าง
โดย
เออแม่นพี่
อยู่นี่เนาะ
แม่น
น้องเอ้ย
อือฮึ
ก็เป็นปัจจัยสำคัญอยู่เนาะตัวน้องตัวหน้าเนาะเ
แม่น
โดย
พราะว่าน้องเพิ่นก็บ่มีโทรศัพท์
อืม
บางเทื่อถ่ายรูปงามโพสต์รูปตัวเองลงก็มีคนสนใจทักมาคุยกันนี่เนาะ
โดย
แม่น
เออนี่ผ่านลาวบ่มีโทรศัพท์พี่น้องเอ้ยน้องใหม่เพิ่นก็ก็อยากมีคนคุยอยากมีคนลมอยู่แต่ว่าบ่มีโทรศัพท์คุยบ่มีโทรศัพท์ลมพี่น้อง
โดย
อ่าว่าถ้าใดมีความสนใจอยากลมอยากคุยก็ทักมาทางทีมงานก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะก็สิได้โทรให้แล้วก็ให้
แม่น
โอ้ดมกับเพิ่นเนาะ
รถกับน้องเพิ่นเนาะ
โดย
โดย
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย
ถ้ามีโอกาสอะไรมากอาจจะได้ให้คุยเนาะ
แม่นมีโอกาสได้มาแล้วก็โทรแล้วก็ให้คุยกับน้องเพิ่น
แม่น โดย
โดย
ก็สิต้องเฮ็ดแบบนั้นไปก่อนเนาะ
หรือว่าอยากมาหาฮอดเฮือนเพิ่นก็มาได้เนาะ
แม่นก็สิได้เอาแบบนั้น แม่นหรือว่าอยาก มาหลิ้นมายาม มาสร้างความลึงเคยกับน้องเพิ่นก็ยินดีต้อนรับน้องเพิ่นว่ามาได้
แม่นเนาะ
โดย
น้องไม้สิขาไก่บ่ได้สู่กินนี่เนาะ
บ่มีไก่ดอก
บ่มีบ่
เสือเอา
เออ
ไม่ได้เลี้ยงไว้ทำไม
อืม
น้องไม้สิต้มไก่สู่กินได้
ตายหมดเด้
ต้มเป็ดก็ได้เป็ดก็บ่มีว่าน้องใหม่
บ่ได้มา
เป็ดก็บ่มีนะ
โอ้โดย
บ่มีอย่างเลยเนาะไม่ได้เลี้ยงเลย
เป็ดตัวเดียวเพิ่นขายแล้ววานนี้เด้
โอ
อื้ ม
โอ้ย
บ่ได้ถือไว้ต้ม
อืม
สิได้พาไปกินปิ้งไก่เชโนอีกว่าบ่ธรรมดานี่
โดย
โดย
ไปกินสิ้นลาดเพิ่นแหละเนาะ
เออ
ทำไมเพิ่นก็พากันไปกินสิ้นลาดเลย FC ก็เพิ่นก็บ่เคยไปเนาะน้องน้ำพลก็บ่ได้ปะแม่ว่าแต่ละมื้อไปเด่นนอนนำแบบนี้แหละ
แม่น
เพิ่นก็บ่
ติดแม่เนาะ
ติดแม่บ่ค่อยได้ไปไสเนาะ
น้องบ่กล้าว่าดอกป้าคือไปสิออกทางมันแบบติดอีกหน่อยแบบนี้นะ
โอ้ โดยโดย
ย้านเพิ่นออกทาง
ย่านอันตรายเนาะ
แม่
เพื่อนก็แบบติดทางเนี่ยเนาะอย่างไปหนึ่งก็หอดทางเลยอีกอย่างก็เป็น
แม่น เพิ่นก็บ่เห็นเพิ่นก็ไปหานำผู้อยู่ฝั่งนั้นแล้วลูกก็
ทางถนนใหญ่เลยเนาะ
อื
โดย
ออกเพอหน่อยหนึ่งก็
ม ไปน้ำหมู่แน่เนาะ
แม่นย้านรถรางมันขวางเด้มันคืออยู่ฝั่ง
โดย
โดย
โอ้คือน้องไปขายหมักหมูแคมทางก็ไปนำคือกันบ่
ไปนำมาไป
แต่ว่าอยู่ในการดูแลคุ้มครองหั้นแหละเนาะ
แม่น
โดย
ก็ระวังเอาหั้นแหละแต่มันบ่มีเด็กน้อยมันก็บ่หลายเขาก็นั่งเล่น
อืม
โดย
อืมคือขายหมักหมูแต่ละมื้อนี่จักโมงจะน้องจึงได้เปิดร้านขาย
อืมเขาเปิดแต่เช้าหนูก็ออกสวยแบบนี้
โอ้
คือว่าเขาเปิดแต่เจ็ดโมงข้อยออกประมาณแปดโมงบางเทื่อเราบ่คา
โอ
โดย
เวียก้เด้
โอ
บางเทื่อ้เราคาเวียกก็เลิกแต่เว็นบางเทื่อก็
หากเพิ่นก็ให้50คือเก่าบ่แหละ
โดย
แม่น
ของเราเป็นพี่น้องกันเนาะ
แม่น
โดย
อืมคิดว่าเราไป
ขายบ่แม่นเราได้ขายน้อยเนาะมันได้ตกประมาณสามล้านหรือสี่ล้านเราขายดี
แต่ละมื้อเนาะ
แต่ละมื้อบ่
แม่น แม่น
โอ
เพิ่นก็ขายดีเนาะแคม
้
หมาก
ถือว่าได้
ทางใหญ่
หมากหนึ่งหมากหนึ่งสี่สิบหรือหมากหนึ่งสามสิบมันก็ได้ตกเท่าใดแล้วแบบผู้ผู้ลางคนเขาก็เอาหลายเนาะผู้ลางคน
ขายดี โอ้ โอ้
โอ้
บ่แม่นเป็นญ้อนน้องไม้หน้าตาดีเป็นผู้ขายบ่จังสิได้ขายดี
แม่น
ผู้สาวขายเนาะ
แม่น
สาวขายก็ได้อันได้ขายดีเนาะ
สาวขาย แม่น
อืมคือว่าได้หลายพอสมควรแต่ละมื้อเนาะ
แม่น
อืม
หนุ่มๆคือสิอยากมาซื้อหมักโมละบัดนี้เนาะ
แม่น
อยู่ไสเด้บัดนี้
แต่ก็มาให้ถึงช่วงไอ้จังสิทันหมักโมเนาะ
โดยช่วงนี้แหละ
มื้อนี้บ่มีบักหมู่บ่น้องใหม่บ่มีบ่มื้อนี้
มีหั้นบ่ได้ลงไปหาเพิ่นสามมื้อ้สี่มื้อแล้วแต่ค่ะปีใหม่อะเด้
โอ
โดย
บ่
โดย
อืมหยุดปีใหม่
ได้ลง แม่นกับข้อยไปน้องเลาเสียหั้นเด้มันคงใหญ่หั้นเด้
โดย
ข้อยก็ไปอยู่
เนาะ
คงใหญ่
น้องละน้องเว้ย
ไผๆ
แม่นน้องก็ผู้ขายหม้อเด้ตาแดงๆเด้ก็
อ๋อ
ไผ
บอกกับลูกลูกเราออกแบบลูกเรายังน้อยๆมาเด้
โอ้เข้าใจเข้าใจโดยโดย
อ๋อ น้องหนิงไงดิ
แม่น
แม่นแม่น
อ๋อ
อ๋อโดย
นั่นแหละ
พี่น้องกันบ่
จะเป็นพี่น้องกันบ่
แม่น
อ๋อ
อ๋อโดย
พี่น้องกับไผ
น้องเราคนนั้นเด้คนขายหม้อแม่น
โอ้น้องผู้ขายนะ
โดยโดยโดย
อืม โดย
อืม
ขึ้นสมัย
นั่น
น้องคนที่จ้างเจ้าเนาะ
ก็ได้เมื่อบ้านโคกใหญ่เนาะ
แม่น
ว่าเจ้าก็เมื่อคือกันนั่นน่ะ
เมื่อ
กับเมื่อแต่เฮาหาบ่เห็นขึ้นเนาะ
เมื่อบุญก็เมื่อวะ
เมื่อ
อ๋อบ่เห็นกันเลย
แต่ว่าเมื่อบุญนี่บ่ได้ไปน้องพลอยบ่ได้ไป
โดยโดย โอ้
ทีมงานเฮาก็พลาดไปเนาะบ่เห็นสะอันบ่เห็นทำไม
บ่เห็นสมัยสมัยอาชีพเฮาอยู่ดอกเบิ่ง
เห็นหมด
เห็นเบิดนะ
อ่านก็ได้เบิดขึ้นมาเพิ่นก็มาเข้าไปทักเฮาแน่เนาะ
โอ้ บ่ได้ทักทายกันดีดอนี่
มีแต่ สาวแก้วฮู้ข้อยใด
โอ
โอ
สาวแก้วฮู้ข้
้
้
อยอยู่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำเขาอยู่เด้
โดยอันนี้อาจสิแบบบ่เห็นเนาะอัน
ข้อยเห็นเขาก็ฮู้เจ้า
แม่น
อันนี้บ่เห็น
เขาเห็นนี่จับกล้องอยู่เด้อเพิ่นว่านะ
แม่น
เห็นนี่เลกล้องเลยเนาะ
มื้อนั้นเข้าในมื้อนั้น
เอ
เพราะว่าเป็นน้ำมัน
ไป
อ
ทีมงานเฮาบ่ได้ไปหลังบ้านเนาะเพิ่นเฮ็ดอยู่ครัวเนาะ
โดย โดย
แม่น
ก็เลยบ่ได้เห็นเพิ่น
โดยโดย
พวกวัยรุ่นน่ะเขาเห็นแต่เขาบ่กล้าถ่ายเนาะ
อื
โดย
อื
ม
ม
โดยโดยโดย
พวกวัยรุ่นนี่เห็นอยู่เขาบ่กล้าถ่ายเขาว่าคันอยู่บ้านเรากล้าอยู่ดอกถ่ายเขาอะ
นึกว่าบ่ได้ไป
พอดีแบบน้องไปช่วยเวียกเพิ่นเนาะ
แม่น
โอ
ถ่ายอยู่มื้อนั้นเราก็ถ่ายอยู่มื้อนั้นถ่ายนำ
้
แม่น
ตามงานน่ะ
อื
อืม
เออ
มเลยเลยคือว่าไปนอนเพิ่นบ่น้องคือไปค่ำแล้วมา
ไปเลยมาเฮาพาลูกเด้ลูกผากนำน้อง
โอ
อ๋อไปเลยตอนแรกมาบ่
้
แม่น
อืม
อ๋อโดย
ไปตอนเช้านี่ตอนแรกแล้วมา3-4โมงแล้วมา
โดยโดย
โอ้มือมือทรงสการก็ไปคือกัน
อ๋อ
แม่นไปเก็บกระดูกก็ไป
โอ้
อืม
อืมเลย
เฮาแบบแบบเขาดีกับเฮาอะนะแบบเสี่ยว
พลาดไปได้ยังไงบ่เห็นเด้
โดย
แต่เขาเห็นเราบ่เห็นกัน
เลยเลย
แบบแบบสนิทกันบ่แบบ
แม่นแบบว่า
โดย
แบบว่าเมียเรานี่ไปเอาอ้ายข้อยเด้ลูกเอื้อยลูกน้องแบบนี้
โอ้
โดย
เด้
โอ
โดย้
หรือว่าเป็นเป็นดองกันบ่
แม่นเป็นดองกันนี่แหละ
โอ้
โดย
เป็นดอง เป็นดองกับบ้านโคกน้ำบัดนี้เนาะ
โดย
โดย
อืมก็เลยได้ไปช่วยเวียกช่วยงานทางพุ่น
แม่น
โดย
แต่เสียดายทีมงานเนาะบ่เห็นว่าเนาะ
เออ
โดย
แม่นไปอยู่เอา
แม่นน้องไม้ปิดหน้าบ่
แม่น
คันคือเพิ่นบ่เว้าก็บ่ฮู้เนาะ
ย่านทีมงานเฮาจื้อติ
แม่นถ้าน้องเพิ่นมาเว้าก็บ่ฮู้ใช่ว่าน้องไปอะนะ
ว่าเพิ่นไปบ้านเฮาเนาะไปบ้าน
แม่นคันบ่เว้าก็บ่ฮู้
จักแหล้ว
โอ้ยไปก็ไปแต่เช้ามื้อเราอันนั้นก็ไปแต่เช้ามื้อแบบ
อืม มื้อก็ตก
มื้อเราตายนี่นะข้อยบ่ได้ไปน้องชายไปแล้วมื้อเขาปลงข้อยไป
เออ อืม
โอ
โดย้
โอ้คือมือเฮ็ดเฮ็ดบุญ
ก็ไป
ก็ ไปกลับมานอนบ้านคือเก่า
แม่นตอนแรกแล้วมา
เพิ่นไปซอยเวียกแต่ตอนเว้นเนาะ
แม่นเขาให้อยู่ได้ใช้เราบัดคาลูกเนาะลูกเรายังน้อย
โดย
โอ้
โดยโดย
คันบ่มีลูกก็สิอยู่นำเขาอยู่ดอก
คือว่าไปช่วยเวียกคำแล้วก็มาเฮือนเนาะ
แม่นแม่น
หักคือน้องน้ำฝนนี่ปะน้ำไผจากพี่น้อง
ฝากนำน้องไปน้องเอา
โอ้ไปน้องสาวเอาให้
แม่น
อืมโดยโดยโดย
ย้านแต่ออกทางไปเล่นแล้วก็ย้าเนาะย้านแต่ออกทาง
อืม
สุดท้ายเขาไปเก็บหมากกะทันผังอะเด็กน้อย
มันมีต้นตกทันอยู่ข้างทางเนาะ
โดย
แม่นแม่น
ข้างทาง
โอ้
คือไปเดี๋ยวนี้แหล้วถามเด็กน้อยมันบ่จักเนาะสาเหตุมันแบบนี้แล้วก็
แม่น
โดย
ไปฮ้ายก็มันบ่ถูกเนาะไปฮ้าย
โดย
แม่น
หายก็บ่ได้เนาะ
ต่างอือแม่นต่างต่างไปต่างไปนำกันว่าซี้นะ
โดย
โดย
แบบว่าสู่คนสู่ชวนกันไป
แม่น
โดย
อีกอย่างก็เขาไล่ลบบัดเด็กน้อยมันอยากไปเนาะแบบนี้
โดย
อืม
ความดื้อของเพิ่นนั่นแหละเนาะเพิ่นก็ไป
โดยโดยโดย
แม่น
ตามภาษาเด็กน้อยเนาะ
แม่นตามน้
อืมก็คือ FC ได้ฮู้นำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ก็คือน้องไม้เพิ่นก็ได้บอกรายละเอียดแล้วล่ะว่าปัจจุบันนี้ก็หาคนคุยก็ยัง
แม่น
เลย
โสด
แม่น
เป็นยังโสด
อยู่เพิ่นว่าเนาะ
หัวใจยังว่าง
อยู่เนาะ
เออยังว่างยังโสดคือเก่าถ้า
เนาะ
FC นั่นแล้วก็ทักมาได้เพิ่นว่าแต่
โดย
แม่น
ปัญหาสำคัญล่ะคือน้องเพิ่นยังบ่ทันบ่ทันมีโทรศัพท์พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
แม่น
ก็มันสิเป็นอุปสรรคในการติดต่อสื่อสารเด้เนาะ
โดย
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 แม่นพี่น้องเอ้ยไว้ได้ทีมงานเอา
โดยก็สิได้
ก็ได้ คุยกับเพิ่นก็โดนนานก็คือสิเข้าใจเนาะ
แม่น
FC เนาะ
แม่น
โดย
ก็เฮาก็สิได้ดำดาขอตัวกลับบ้านก่อนบัดนี้เนาะให้สาวไม้ขึ้นพักผ่อนหรือว่าสิไปขายของหมู่อยู่บ่สมัยนี้
แม่นเนาะ
ไปก็อยู่เรือน
หยุดมื้อนี้เนาะ
โอ้มื้อนี้ก็บ่ได้ไปอีกเนาะ
บ่ได้ไปมันหยุด
โดย
แต่สมัยนี้ก็มาก็บ่ค่อยอยู่เนาะเป็น
ทางเบิ่งมื้ออื่น
โดย
ผู้ขยันคือว่าแหละ
เลยเลย
โดย
โดย
มาสิบ่ค่อยเจอตัวปานใดเนาะ
โดย
แม่น
อืม
แม่น
ถ้าสมมุติว่ามื้อหน้ามาหาน้องอีกนี่ไปไปไปเจออยู่บ่อนขายหมากโมก็ถ่ายได้บ่เนาะ
แม่นขายได้
ขายได้เนาะ
ก็สะดวกให้ถ่ายคือกันเนาะ
แม่น
โอ
โดย้
โดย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 
สามารถ
โดยโดย
อุดหนุนหมักหมูเพิ่นนำเนาะถ้าได้มาอีกโอกาสหน้าเนาะ
แม่น
แม่น
โดยโดย
คันยังขายหมกหมู่อยู่กันเนาะ
โดย
โดยโดย
ก็เฮาก็สิได้
โอเคเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องน้องคนก็จนนอนหลับพี่น้องเอ้ย
นอนหลับเลยเนาะน้อง
โดยโดย
อ่าซะเอาซ้ำนี้ก่อนเนาะ
ลำพูนเนาะ
โดย
โดย
โดยโดยโดย
ก็สิมีน้ำจิตน้ำใจให้นิดๆหน่อยๆเนาะ
โดยให้
โดย
โดยโดย
น้องน้ำผลซื้อกระต้มขนมเนาะนะ
เออน้องคน
โดย
ใจ
โดยโดย
ชื่อขนม
จากสาวะเนาะโดย
โดยโดย
อ่ะน้องใหม่อ่ะ
โดย
อ่าสุญญา
เออ
โดย
แล้วก็เอาสำนี้ก่อนเนาะ
สบาย
เจ้
โดย
ดี
าสบายด
สบายด
สบาย
โดยสบายดีี
ี
โดยโอเคเนาะพี่น้องเนาะคือทางทีมงานเราก็ได้โอลมจับสาวไหมแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะคือทางสาวไหมเพิ่นก็เปิดใจเนาะพี่น้องเนาะคือทางสาวไหมเพิ่นก็เปิดใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะคือตอนนั้นก็ทีมงานเราก็เคยมาถ่ายทำเพิ่นอยู่เนาะก็ได้สอบถามเรื่องของหัวใจ คือทางเพิ่นก็ตอนนั้นก็ว่าบ่เปิดใจเนาะพี่น้องเนาะถือว่ายังบ่ทันพร้อมเนาะแต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็เปิดใจเนาะหาคนโอ้คนลมเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็สิคิดแต่ว่าทางสมัยเพิ่นบ่มีโทรศัพท์เนาะพี่น้องเนาะ โดยก็ผู้ใดมักฮักอยากลองโอ้ลมกับเพิ่นก็สามารถ ติดต่อมาทางทีมงานเฮาก่อนเนาะพี่น้องเนาะโดย เพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันมีโทรศัพท์เนาะพี่น้องเนาะถือว่าถ้าผู้ใดใจใหญ่ก็มาหาฮอตบอลเลยเนาะพี่น้องเนาะกับบ้านคอนแต่เนาะพี่น้องเนาะทางทีมงานเฮาก็สิพามาเองเนาะโดยคือสำหรับคลิปนี้น้องพลอยก็บ่มีหยังหลายเนาะก็ได้มาหาสาวไหมก็ได้สอบถามเรื่องของหัวใจคือทางเพิ่นก็เปิดใจเนาะพี่น้องเนาะโดยผู้ใดมาหาก็สามารถโอ้ลมได้เนาะ เฮากับบ่มีหยังหลายเนาะก็สิขอตัวลำลาพ่อแม่พี่น้องแล้วเนาะไว้พอกันในคลิปหน้าอีกต่อๆไปเว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะทาง FC น้องพลอยหลายๆเนาะที่ฮักแพงน้องพลอยตลอดมาและเบิ่งคลิปน้องพลอยมาตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ขำโฆษณาเนาะน้องพลอยกับบ่มีหยังหลายก็สิขอตัวลำลาพ่อแม่พี่น้องแล้วเนาะไว้พอกันในคลิปหน้าอีกต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลำลาพ่อแม่พี่น้องเนาะกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี